เอาตอนนี้กำลังออกเงาด้วยี <Yeah. S 1> <c oughs> ่ยมมาไก่เติบด้วยนี่มาสิปลายดีนี่โอ้ได้ก็ได้รลอกหลอกครัวนี่กำลังนํารอดก้องสะพานแล้วเด้อ เอาทุกคนตอนนี้เขาอยู่ท่าเือเือนะน,นแพเมืองฝ้าเนาะเดี๋ยวไอ้ฝนสีพาไปลองเรือนี่เรือจอดเลยปะจะเป็นอะไรติดตามกันทุกคนตรงนี้เลยเป็นาอาหารเลยทุกคน อา,อาหารแพ่เมืองฟ้าเอาตอนนี้กำลังเกมลงเนื้อเนาะทุกคน

ไนใเยี่ยมอย่าหน้ากีหลังกันได้เนาะวิ่งเทีวสักเลยงานเยอเดียดนี่ออกเรือแล้วันนักข้างแน่เด้งรอก่สิมาสิจะนั่งเราเนาะคงไปได้ซ้ำดีปะ มุกเลยไปยังพอดที่บายคอเนาะฮะไรเส้ขาไปไ่ได้เนาะไม่ไปเขาไปไม่ได้เนาะห้ามไปขบายคอแล้วาะต้องมีหนังสือจำาักแม่หมูมาไก่เต๋วด้วนี่มาสิปายดีนี่ ดาวตีจูหน้าแม่มีแหงไหมเห็นเนี่ยเออแะไรนอ๋อที่เหอเบ,บื้องธรรมชาต,ติ้ำของแล้วอออโอเคประเ <laughs> ทศเนี่ยเอาสิเอกโอ้ยแดดบดพวกแหงตรวจสอบบงโทรอ,อ่านเเี๋ยว้นะถ้าอ,อ,อู่งานบอก บอนกระสังปลาเขาจอมแก้ว อาแล้ว นี่กำลังรองกลับงทุกคน ยอดไปไปแล้วก็ <laughs> <laughs> กับตันครับ <laughs> เอา้าเฮ้ยเืิ่มเริ อเเลยนะประมาณสมปโงไปเอาไปมาถึงฝ oh. ั่งแล้วทุกคน อาผมมอขกบใจไอ้พาเที่ยวมือไนสมองไปอดกลองขว้คุณเนาะทางน้ำมันทางน้ำมันนะผูดใอเปื้องน้อยเนาะนมานอนนะ อ่ะกลับมาเรื่องฟังเป็นทีเหี้ยมห้อยะ